ฮัลโหล ฮัลโหล ทุกคน มา วันนี้นะคะเราจะมากินมาม่าเผ็ดกันจ้า วันนี้เราจะมาลองคูณสามนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เพราะปกติแม่จ๋ากินคูณสองเผ็ดมากอยู่แล้วนะคะ วันนี้เรามาลองคูณสามกัน มา เดี๋ยวเรามาดูกันซิมันจะเผ็ดยังไง มาอีกแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าทุกคน วันนี้คูณสาม เรามาคูณสามกันวันนี้ <laughs> คูณสามอะไร มาม่าเผ็ดของเราวันนี้นะคะ วันนี้มาม่าเผ็ดคูณสามทุกคน แม่จ๋าเคยกิน คูณสองนะคะ ทุกทีที่กินคูณสองก็เผ็ดมากๆแล้ว ทุกคนวันนี้คูณสามเด้อ โอ้โอ้โอ้ จะเป็นอีท่าไหนเนาะคูณสามเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเด้อ เตรียมตัว เตรียมตัวเผ็ดกันได้แล้ว ทุกทีคูณสองวันนี้คูณสามทุกคน หนักกว่าเดิม มา เรามาลองกันสิ เรามาลองกันสิ คูณสาม มาจ้า เริ่มลุยเลย เอาท่าไหนดี <laughs> เอาท่าไหนดี นี่ แม่จ๋าก็จะตามสไตล์เนาะ ก็จะใส่ผักใส่ลูกชิ้นปลานะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบกินลูกชิ้นปลา ใส่ลงไป อุ้ย แค่ได้กลิ่นก็ท้อแล้ว แค่ได้กลิ่นก็รู้สึกท้อใจ แค่ได้กลิ่นก็รู้สึกว่าท้อใจ เดี๋ยวเอาลูกชิ้นให้มันนี่สักหน่อย ชอบกินลูกชิ้นปลาทุกคนก็เลย คือต้มมาม่า การทำมาม่าก็ ไม่มี สูตรเด็ดเคล็ดลับตายตัวอะไรว่าใครจะใส่อะไรลงไปเนาะ มันไม่มีแบบ เอ้าต้องใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่น ใส่ที่เราชอบอะ หุย ทุกคน มามามา ปกติคูณสองวันนี้คูณสามมาดูกันสิ ลุย ดูสิ ดูสิ ทุกคน คำแรกจอดเลย อุ้ย ตายแล้ว อืม มากมากเลย แค่คำแรก อารมณ์เหมือนแม่จ๋ากิน somtam จนหมดถาดแล้วมันเผ็ด หลังจากที่กิน somtam หมดถาด แต่นี่แค่คำแรก อุ้ย ทุกคน <coughs> โอ้ย ไม่ได้เสแสร้งนะ ไม่ได้เสแสร้ง ไม่ได้ทำคอนเทนต์ ไม่ได้แบบว่า มันเผ็ดจริงๆ คำแรกอารมณ์เหมือนกิน somtam หมดถาดอ่ะ เผ็ดจริงทุกคน อ๋อ อืม ทุกคนจะรอดไหมเนี่ย เผ็ดมากนะ คูณสามนะวันนี้ คูณสามครั้งแรก ปกติคูณสองก็น้ำตาเล็ดน้ำตาไหลแล้ว ไม่เสแสร้ง ไม่เสแสร้ง ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้คอนเทนต์ เรื่องจริง อือหือ อือหือ เขาทำมาขายให้ใครเนี่ย ซื้อที่เดนมาร์กนะ คนเดนมาร์กจะกินได้เหรอเนี่ยอ่า อือหือ จบงานไหมเนี่ย อือหือ จะจบงานไหมเนี่ย ตายแล้ว พี่น้อง คูณสามคูณสาม ไปลอง ไปลอง แล้วจะมาว่าแม่จ๋าแกล้งเผ็ด ไปซื้อมาลอง ทุกทีกินคูณสองก็น้ำตาเล็ดน้ำตาไหลวันนี้ลองคูณสาม ไปซื้อมาลอง ไม่ได้ ไม่ได้โฆษณาไม่ได้เป็นนายหน้าไม่ได้อะไร โอ้ my god ว้าว อืม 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 เกาหลีเขาก็กินเผ็ดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เรื่องจริงเหรอเนี่ย มันคือเรื่องจริงหรือเขาทำมาเพื่อ เพื่ออะไร อืม โอ้ย อืมตายตาย ทุกคนมันเผ็ดแบบ เผ็ดแบบไฟไหม้ข้างใน เฮ้ย อืม โอ้ย เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ร้อนเข้าไปถึง ในกระเพาะแล้ว ไปต่อหรือพอแค่นี้ อืม พอเนาะ พอเหอะ